Toyota Altis เข้ามาใหม่อีกแล้วพี่ๆค่ะ ไมล์เริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 ถึง 30,000 เลยทีเดียวสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากได้รถ Toyota Altis โฉมใหม่ๆแบบนี้นะคะ เป็นเจ้าของสามารถดูคลิปให้จบได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะที่อยู่ในช่องเพชรยนต์รถมือสองนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ บอกเลยว่าวันนี้พี่ๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นพี่ๆที่โชคดีมากๆเลยสำหรับพี่ๆที่อยากจะได้ Toyota Altis และไมล์น้อยๆ ไมล์หลักหมื่น และรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลย วันนี้ตัวรถที่เข้ามาเป็นรถที่เข้าใหม่ รถปลดระวางหน่วยงานเข้ามาสดๆร้อนๆพี่เห็นไหมตั้งเรียงกันนะคะเป็นแถวแบบนี้เลยนะ แล้วแต่ละคันหนูบอกเลยว่ามีแต่ตัวละแลเด็ดๆทั้งนั้นนะคะ ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะพี่ๆขาชมคันแรกคันนี้ก่อนเลยนะคันแรกคันนี้รถปลดระวางหน่วยงาน แล้วงงมากว่า จะซื้อ ไปหาที่ไหนไมล์ขนาดนี้นะคะ ไมล์น้อยจริงๆนะแล้วนี่ไมล์เดิมไมล์แท้ไม่มีการกลับสีกอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ รถปลดหน่วยงานไม่ใช่รถแท็กซี่นะพี่ๆขามาที่คันนี้เลย ถ้าชอบคันนี้แคปทะเบียนไว้ก่อนนะ อันดับแรกแคปทะเบียนไว้ก่อน อย่าเพิ่งดูข้อมูลอื่นนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยคันนี้เป็นตัว All New นะพี่ๆเป็นตัว All New สีบรอนซ์เงิน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ ได้ไฟตัดหมอกมีไหมไม่มี ถ้าบอกว่าดูคลิปหนูเล็กมา หนูเล็กติดตั้งไฟตัดหมอกให้เลย เลขทะเบียน 7902 คันนี้ โอ้โห บอกได้เลยว่าเลขไมล์นี่คือสุดแล้วนะ ให้ดูสภาพตัวรถก่อนนะ นี่เหลี่ยมสันตัวรถคมชัด รถยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้เก็บสี ล้อแม็กสวยเดิมโรงงานรับมากับยางดันลอปแบบนี้ ตัวยางลึกดอกยางใช้งานได้ยาวนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงแล้วกัน วันนี้เราไม่ได้ลง detail นะพี่นะ ให้ดูรถเข้าใหม่นะ ว่าสภาพรถเข้าใหม่เป็นแบบไหนอ่ะคุณอุ๋มพาดูเลขไมล์เลย นี่มาเป็นไง เลขไมล์นะคะ 17,000 เท่าไหร่ 17,900 กว่าโลนะคะแล้วอันนี้ไมล์เดิมไมล์แท้พี่ ถ้าพี่ได้คันไมล์ 17,000 ไปแบบนี้ ยังไม่ต้อง maintenance อะไรเลย สายพงสายพานนะคะ ช่วงลงช่วงล่างยังไม่ต้องเปลี่ยนนะพี่นะ พี่ขับไปได้อีกยาวๆเลย คันนี้เป็นตัว 1.6 ตัว G ปี 2019 เดี๋ยวขอเช็คราคาสักครู่เดียวนะสำหรับคันนี้อ่ะคันนี้ปี 2020 นะคะ ราคาอยู่ที่ 539,000 ผ่อนคันนี้ rate อยู่ที่ประมาณ 9,000 ปลายๆหรือหมื่นต้นๆเท่านั้นสำหรับ rate จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ย เขาเรียกอะไรอะดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนสำหรับลูกค้านะคะ ที่เป็นลูกค้าเพชรยนต์หนูเล็กจัดดอกเบี้ยพิเศษให้เลย จัดยอดเต็มให้เลยนะพี่ๆขามากันที่คันต่อไปนะคะคันต่อไปคันนี้ ขอดูเลขทะเบียนนิดหนึ่งอ่ะแคปไว้นะแคปย่างแคปก่อนเลยนะ7935เผื่อถูกโฉลกเลขนี้สีบรอนซ์เงินรถปลดระวางเช่นกันนะคะถ้าสเปครถก็คือสเปคเดียวกันเลยค่ะ 1.6G นะคะมาสวยๆเดิมๆแบบนี้ล้างอย่างเดียวยังไม่ได้ชงนะพี่ๆขาเดี๋ยวขอดูเลขไมล์นิดหนึ่งนะสำหรับคันนี้ <coughs> ทะเบียน 7935 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ช็อกอะคุณหนุ่ม 12,000 โล มา นี่มาดูรอบคันก่อนนะ อันนี้คือสภาพรถรอบคันนะ มันก็ไม่แปลกหรอก ตัวรถแม่งแทบจะไม่แบบไม่มีอะไรเสียหายเลยนะคะ <coughs> ไม่มีรอยบุบลักยิ้ม เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดดีมากๆเลยคันนี้ สภาพสวยเดิมบอกเลยนะ ได้คันนี้ไปแทบจะไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของ maintenance ยังไม่ครบรอบเลยด้วยซ้ำนะ เข้าศูนย์ไปครั้งเดียวเองมั้งคันนี้อ่ะดูภายในเลย เลขไมล์ไป 120,000ไอ้ขออภัย10,000 10,000มันชินมันชิน 12,900 กว่าโล เฮ้ยล็อตนี้แบบบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลย special มากๆสำหรับลูกค้าเพชรยนต์นะพี่ๆ ถ้าพลาดล็อตนี้ไปหนูเล็กไม่ confirm เลยว่าจะมีอีกไหมสำหรับเลขไมล์ประมาณนี้ แล้วดูสภาพรถก็ตามเลขไมล์นะพี่ๆค่ะ นี่รถยังไม่ปรับสภาพนะคะ ไม่มีอะไรของตัวรถที่มีการเสื่อมเลย เบาะเบอะตึงเป๊ะนะ เบาะ bucket seat สวยๆ แบบนี้สีเบจนะคะ สีครีมตัดกับสี เทานะสำหรับตัวนี้ภายในสวยงามล้างอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะ คันนี้500,000เดี๋ยวนะ ขอดูราคาก่อน มันน่าจะถูกอยู่แหละ เอ้ย มันน่าจะอันนี้อยู่แหละ เฮ้ยทำไมคันนี้ 529,000นะ แต่มันเป็นปี 19.20 คันนั้นมันเป็นปี 20 นะคะ มาต่อกันที่คันนี้ มาดูเลขทะเบียนก่อน 1609 นะคะ ใครถูกโฉลกเลขนี้แคปเลย ปี 19.20 เพิ่มเลขใหม่ขึ้นมานิดหนึ่งรถปลดระวางเช่นกันสภาพสวยเดิม เหมือนกันกับคันเมื่อสักครู่ทุกประการ ปี 19.20 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 25,000 นะคะ เอาราคาก่อนนะ ราคา 519,000 บาท มาดูข้างในกัน นี่เปิดข้างในให้ดูเลยรถไม่ปรับสภาพก็เปิดให้ดูใครมันจะไปกล้าขนาดนั้นนะคะนี่เห็นไหมเลขไมล์ 25,000 กว่าโลพี่ๆโอ้โห คันนี้ผ่อนเลทอยู่ที่ 9,000 รายได้ 18,000 นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีหนูจัดให้พี่เลยจัดให้ทั้งยอดเต็มจัดให้ทั้งดอกเบี้ยพิเศษจัดให้ทั้งสภาพตัวรถที่สวยใหม่ขนาดนี้หนูขออย่างหนึ่งนะพี่อย่ามาถามหาประกันเครื่องเกียร์เพราะอะไรไม่แค่นี้ประกันเครื่องเกียร์เอาไปทำอะไรนะคะพี่ขอของแถมอย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวหนูแถมน้ำมันให้เลย 2,000 นะแถมน้ำมันให้เลย 2,000 แล้วอยากได้อะไรขอมาเพิ่มเติมได้เลยกล้องลงกล้องหน้าแถมมาได้มาคันต่อมาเลขทะเบียนแคปเลย ใครถูกโฉลกเลขนี้บ้าง 7913 นะคะ 7913 ขอดูโพยนิดหนึ่งคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 17,000 <laughs> เลขไมล์ 17,000 เฮ้ยเขาใช้รถปะวะหรือว่าเขาเลิกกิจการแล้วเขาเอารถคืนหรืออะไรวะเฮ้ยไมล์มันน้อยจริงๆอ่ะไมล์เดิมจริงๆนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินสีเดิมอีกเช่นกันสเปคเดียวกัน 1.6G ปี 2019.20 นะคันนี้ ปี 19.20 มาเดี๋ยวให้ดูภายใน ไม่ต่างเลยพี่บางทีอะค่ะไหนเลขไมล์เท่าไหร่
17,000
17,000 เห็นไหมภายในก็สภาพสวยนะแล้วตัวเบาะเนี่ยมันก็ต้องมีคราบมีอะไรบ้างนะในการใช้งานแต่ไม่ต้องกังวลใจเดี๋ยวเพชรยนต์สปาให้พี่วันพี่รับรถนะพี่จำรถเดิมพี่ไม่ได้หรอกสวยใหม่เหมือนออกมาจากโชว์รูมเลยหนูบอกเลยนะคะนี่ ด้านหลังนะสภาพตัวเบาะไม่มีเบาะไม่มีย้วยไม่มียุบใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวรถมาสวยเดิมบางสภาพแบบนี้เลยแล้วยางโหรู้สึกว่าจะดันหลบมาเลยทุกคันนะยางดีมาเลยทุกคันนะคะยางปี 2023 แล้วด้วยดอกยางลึกใช้งานได้ยาวค่ะคันนี้สวยงามตามท้องเรื่องเราแจ้งราคาหรือยังจ้าคันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 ปี 2019.20 529,000 ผ่อนอยู่ที่ 9,000 รายได้ 18,000 เนี่ยทุกคันเลย ทุกคันเลยอะสมมุติว่ารายได้ 20,000 เนี่ยจบได้ทุกคันเลยนะเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้น มากันที่คันสุดท้าย คันสุดท้ายคันนี้ แคปเลขทะเบียนก่อน 8025 นะคะที่ให้แคปเลขทะเบียนเพราะอะไรเพราะว่าบางคนเขาถูกโฉลกกับเลขนั้นเลขนี้เลขนู้นก็แคปกันไปอยากจะได้เลขทะเบียนไหนแคปมาแล้วส่งมาคลิกลิงก์ด้านใต้นี้แล้วส่งมาแล้วบอกว่าดูคลิปหนูเล็กมานะพี่ของแถมเพียบไม่ต้องห่วงนะแล้วใครจัดไฟแนนซ์อยากผ่านต้องไปกับหนูเล็กนะคะมาคันนี้รถปลดระวางหน่วยงานอีก1คันปี 19.20 สภาพโอ้โหไม่ต้องพูดถึงค่ะ มันไม่มีรอยชน ไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยเฉี่ยวนะ สภาพรถสวยเดิมมาแบบนี้ อันนี้คือให้ดูรอบคันเลย รอยบุบลักยิ้มน้อยมาก พี่ๆ ดูดิ ด้านท้ายไฟท้ายนะ ไม่มีรอยแตกร้าว คือมันจะไปเอาอะไรมาบุบไปเอาอะไรมาร้าว ไมล์มันแค่นี้นะคะ ไมล์มันแค่นี้เอง เดี๋ยวขอดูเลขไมล์นิดหนึ่ง เมื่อกี้ทะเบียนอะไรนะ 8025 คันนี้เลขไมล์อะเนี่ย คันนี้ให้เลขไมล์มากสุดเลย นี่ขนาดมากสุดแล้วนะ 34,000 ไม่เชื่อมาดู เลขไมล์ 34,000 พี่ โห หนูแบบว่าถ่ายคลิปนี้แล้วหนูรู้สึกว่าจึ้งแล้วจึ้งอีกนะ งงแล้วงงอีก เลขไมล์อะไรมันจะน้อยขนาดนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 519,000 ผ่อนเลทอยู่ที่ประมาณ 9,000 นิดๆเท่านั้นค่ะคุณพี่ขาไอเรื่องจัดยอดเต็มได้ไม่ได้พี่ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับรุ่นนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วนะ อาชีพไหนก็ซื้อได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจนะเจ้าของกิจการนะคะ ค้าขายนะคะ อาชีพอิสระใดๆแต่ต้องมีเอกสารให้หนูนะ เป็นอาชีพที่ตรวจสอบได้นะคะ รายได้ชัดเจน มีเครดิตไม่มีเครดิตมาคุยกันอีกทีนึงเท่านั้นเอง ขอให้พี่ไม่ติดแบ็คลิสต์ล่าช้า บอกเลยว่าทางเรามีไฟแนนซ์ให้เลือกมากกว่า 10 สถานที่ด้วยกันนะพี่นะ ไปตรงนั้นไม่ผ่านเดี๋ยวพาไปตรงนี้ ไปตรงนี้ไม่ผ่านพาไปตรงนั้น พาไปจนกว่าพี่จะได้รับรถเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆมากเลยเนี่ยวันนี้อยากที่บอกเลยว่าโชคดีมากที่พี่ได้มาดูนะคะ การอัปเดตรถเข้าใหม่แล้ว Toyota Altis นะ บอกเลยว่าทำไม 17,000 18,000 20,000 30,000 ไม่ได้มีเข้ามาเยอะนานๆมีเข้ามาครั้งหนึ่งนะคะ มีแผนอยากใช้รถอยากได้รถอยู่แล้วแล้วเนี่ยเดี๋ยวใกล้จะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่แล้ว ใครอยากหารถกลับบ้าน ใครอยากหารถไปท่องเที่ยวกัน ต้องรีบจองเข้ามาด่วนเลย เพราะกว่าจะทำเรื่องจัดไฟแนนซ์ได้รับรถผ่อนอีกทีนู่นละค่ะพี่ พฤศจิกาธันวานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลย กดติดตามด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันไว้สำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ